พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ปัญญา อินทปญฺโญ ได้ร่วมกับพสกนิกรชาวอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม จัดสร้างห้องสมุดประชาชนขนาดใหญ่ ใช้งบประมาณมากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน จัดเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับประชาชน และสนองพระปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงมุ่งมั่นในเรื่องห้องสมุดที่ดีสำหรับประชาชนและเยาวชน พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวง ได้เข้ารับพระราชทานแผ่นศิลาฤกษ์ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดห้องสมุด จากนั้นทรงปลูกต้นจันทร์ ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครปฐม เมื่อวันจันทร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นับเป็นห้องสมุดประชาชน Chalermrajgumari ลำดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของประเทศไทย ห้องสมุดให้บริการหนังสือและสื่อต่างๆ โดยแบ่งพื้นที่ดังนี้ ห้องหนังสือทั่วไป ห้องวารสารและหนังสือพิมพ์ ห้องศาสนา บาลีศึกษา และปูชนียบุคคล ห้องเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์อาเซียนศึกษา ห้องเด็กและครอบครัว ห้องเฉลิมพระเกียรติ ห้องหนังสือพระราชนิพนธ์ในราชวงศ์จักรี ห้องภูมิปัญญาท้องถิ่น และนิทรรศการวิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาท้องถิ่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม